สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ ใครที่มีริ้วมีรอย ใครที่ผิวไม่เต่งไม่ตึงห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งจะช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ ใครไม่มีก็ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวหรือใช้เป็นแป้งเด็กได้เลยนะคะ ในส่วนของแป้งข้าวเจ้าเขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยต้านริ้วรอย ช่วยลดเลือนริ้วรอยเพราะเขามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตนะคะ ใครจะใช้โยเกิร์ตรสแบบไหนได้เลยนะคะ วันนี้จะใช้รสธรรมชาตินะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นเบบี้ออยจอนสันนะคะ ใครจะใช้เป็นน้ำมันมะกอก หรือใครจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้เลยนะคะ ในส่วนของเบบี้ออยจอนสันก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยลดฝ้าลดกระ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้เบบี้ออยอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ สูตรนี้บอกเลยว่าผิวเต่งผิวตึงนะคะ แล้วก็ยังช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ทุกคนทำออกมาแล้วเนื้อของเขาเนี่ยจะเนียนมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ มีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะทุกคน บอกเลยว่าหน้าเต่งตึงมากเลยนะคะ ใครที่หน้าเหี่ยวๆหน้าย่นๆนะคะ ใครที่มีริ้วมีรอย สูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะ จะทำให้ผิวของเราเต่งตึงทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวใสไวมากๆเลยนะคะ พอกหนาๆเลยนะคะ ทุกคนพอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ หนากว่านี้ก็ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หรือปล่อยให้แป้งเขาแห้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ